อุ้ยหนักๆทั้งนั้นเลยอะน้องจุอยู่แล้ว เราเอาของหนักๆลงไปก่อน มะละกอก็ต้องมานะคะ ส่งน้องนิดนึง
พี่นิ้งคะพี่นิ้งคะเดี๋ยวค่ะทางกลับบ้านมันทางนู้นไม่ใช่เหรอคะ
วันนี้ต้องซื้อของเข้าบ้าน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินผักเลย เดี๋ยวไปซูเปอร์ไปช้อปปิ้งด้วยกันไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tops นะคะเซ็นทรัลพระราม 3 เพราะว่าเรามีสาขาที่นี่ด้วย ช่วงนี้จริงๆผักปลอดสารพิษเนี่ยจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะปกติผักสดเนี่ยถ้าเป็นเกรดธรรมดาที่ไม่ใช่ออร์แกนิกอ่ะมันจะเจือปนสารพิษเยอะมากๆ จะมีผักปวยเล้งไหมน้อยเราต้องหาก่อนเราเจอปวยเล้งแล้วนะคะปวยเล้งหนึ่งและเราก็จะต้องซื้อแครอทด้วยบวบ เราจะทำปวยเล้งน้ำมันงานะคะ แล้วก็บวบใส่ไข่ แครอทเนี่ยจะเอาไปต้มซุป นิ้งจะไม่ค่อยตุนผักเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สด เราทยอยซื้อทีเดียวอุ้ยหนักๆทั้งนั้นเลยอะหนักๆทั้งนั้นอ่ะ ใส่ตังกัน อ๋อ อยากจะให้ดูว่า self check out ของ Tops เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะ เราวางตะกร้าเราไว้ตรงนี้ เรากดเริ่มต้นก่อนอ่ะเดี๋ยวใส่เบอร์เดี๋ยว บัตรเครดิต เอาบัตรเครดิตเราเนี่ยเสียบเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้เอาถุงช้อปปิ้งมา แต่เราใส่กระเป๋าไปเลยก็ได้เนาะน้องจุอยู่แล้ว เราเอาของหนักๆลงไปก่อน มะละกอก็ต้องมานะคะ ส่งน้องนิดนึง ไป กลับบ้านได้แล้ว <laughs> Mini Me รุ่นนี้จุมากนะคะ น้องเกี๊ยวยักษ์ของเราคือใช้แทนถุงช้อปปิ้งเวลามาซูเปอร์ได้เลยนะคะ แถมมีกระเป๋าตั้งให้ด้วย